นี่ครับเพื่อนๆของเหลือใช้ครับ โฟมนะครับที่แถมมา กับ การซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะครับ ได้โฟมก็มาหักเป็นชิ้นๆ สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆท่านนะครับวันนี้ ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ พามาดูเทคนิคนะครับ การป้องกันหนอนเจาะผลของทุเรียนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าก็ ที่มีความรู้แล้วก็สามารถ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆของเหลือใช้ครับ โฟมนะครับที่แถมมา กับ การซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะครับ ได้โฟมก็มาหักเป็นชิ้นๆนะครับ นี่นะครับสำหรับทุเรียนช่อนะครับ ที่มีสองลูกขึ้นไปนะครับ ก็ใช้โฟมนะครับ สอดไว้ตรงกลางนะครับระหว่างลูกและลูกนะครับ ทำให้มีช่องว่างนะครับ ระหว่างลูกนะครับ แต่ถ้าไม่มีโฟมนะครับน้ำกับน้ำ ก็จะมาซ้อนกบกันนะครับ ทำให้ แมลงศัตรู ของทุเรียนเข้าไปแอบ อยู่ได้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ ช่อใหญ่เลยนะครับ หกเจ็ดลูกเห็นจะได้นะครับก็ใช้โฟมนะครับ ที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะครับไม่ใช่ อยู่ที่ต่ำนะครับ ดูยอดมะพร้าวนะครับ นู่นครับยอดมะพร้าวครับ นี่ก็คือต้นหมากนะครับ ต้นหมาก ยอดของต้นหมากนะครับ ยอดของต้นปาล์มนะครับ แล้วก็ต้นทุเรียนใกล้เคียงนะครับ ดูความสูงครับ นี่ครับ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดเมตรนะครับ ดูครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ มีสาระเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ปลูกสวนปลูกทุเรียนนะครับหรือว่ามือใหม่สำหรับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ ทุเรียนติดผลเป็นปีแรกนะครับ ลองนำวิธีเล็กๆน้อยๆกับผมไปใช้ในสวนดูนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมแชร์ต่อนะครับให้เพื่อนๆท่านอื่น ได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ